ว้ายมาแล้วสู่เขาวันนี้นะคะ จะพาสู่เขาทุกคนนะคะ มาแอ่วคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ละลิตาอย่างสักอย่างนี่แหละจะเป็นคาเฟ่นะคะ สไตล์น้ำตกเป็นน้ำคาเฟ่สไตล์ธรรมชาติเนาะอันนี้เขาก็มาคนเดียวสวยๆนะคะ มาแอบรูปแบ๊วๆกันเนาะอันนี้ก็จะปามาเลาะนะคะปามาเลาะ พอน้ำตกเนาะแล้วก็ขออุดหนุนกาแฟเปิดสักน้อยนะคะ แก้วนี้แก้วเก้าสิบบาท เปิ่นบอกว่าถ้ามาก็ต้องเสียค่าเข้าหกสิบบาท แล้วก็หกสิบบาทนี่นะคะก็เอามาซื้อของในร้านได้ก็คือว่าจะเข้ามาบ่ได้มาถ่ายรูปบ่ดอกบ่ได้นี่บ่ได้นะคะ ต้องซื้อของของเปิ่นเนาะต้องจ่วยเปิ่นอุดหนุนเนาะพอกะวิวสวยระดับล่างอุ้ยสวยนี่คืองามมากนะคะกะตีว่าพัดตะแว่นไปพัดตะแว่นมานี่กับใจนะคะกลัวจะไปถ่ายโดนคนอื่นเนาะถ้าเขาหันไผเขาก็ใจลบเนาะกลัวกฎหมาย พี ดี พี เอ นะคะ ก็จะเสี่ยงตังหลายเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะก็แวบไปก็แวบมา เพราะว่ากลัวจะถ่ายโดนหน้าคนอื่นที่เปิ่นมาแอวเนาะ ก็น้ำตกมันก็เป็นประมาณนี้แหละ สู่เขาก็คือเป็นอารมณ์สวนนะ สวนผสมกับน้ำตก ก็คือเปิ่นแต่งจัดแต่งขึ้นมาเนาะ แต่มันก็มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม เป็นธรรมชาติที่ถูกเรียบเรียงไว้อย่างดูดีโอเคนะคะ แล้วก็จะมีหมอกควันโอ้ เย็นขนาดนะคะ เป็นละอองควันนึกว่าอยู่บนสวรรค์จั้นฟ้าเนาะทุกคนพอดู อุ้ยสวยสวย ดอกไม้นี่มันดอกแต้ดอกปลอมวะ ดอกกล้วยไม้นี่มันงามเกิน ปลอมก็ปลอมแล้วเปิดเอามาเสียบไว้ก็หาจะได้กับมงูนะ นี่ก็จะมีแบบคักกาลักหน้านะขอแบบเดินเป็นมิสแกรนด์หน่อยนะคะก่อนนี่ อันนี้เป็นไฮไลท์ของเฟิร์นนะ ก็จะเป็นน้ำตกสูงสูงเสียงดังซิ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 นะคะ ก็คือแบบฟินมากเนาะ ถ้ามีเต้นมีอย่างมากางเนี่ยจะโมแต่ก็บ่ได้นะ เพราะว่าเปิ้นเอาไว้สำหรับถ่ายรูปนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะ เนี่ยขึ้นบนดอกไม้ก็เฮ็ดก็หัวแต่ก็งามอะละ งามอะละ แล้วก็คือตอนนี้ก็คือเสียงดังมากฟินมาก แล้วก็มาตัวนี้นะคะ น้ำตกก็คืองามมาก ก็แวบไปก็แวบมานะ เพราะว่าลบคนกลัวโดนหน้าคนอื่นนะ แวบไปก็แวบมาเนี่ยก็สวยสวย ก็คือเวลามาแล้วก็รู้สึกฟีลลิ่งแบบดีอะ รู้สึกแบบผ่อนคลายหลังจากที่กักตัวโควิดในบ้านสิบแปดวัน ก็คือขอออกปอบขอออกลาหน่อยหนีจากห้องสี่เหลี่ยมมาสู่ธรรมชาติอันสวยงามนะคะ ก็คือแบบเนี่ยมันควันอย่างเงี้ยมันก็คือฟินนะ พอไปจังไดก็ตึงงาม แต่ว่ามุมไหนก็คือสวยเหมือนกัน เพราะว่าต้นไม้ปกติคล้ายๆกันเนาะ เฮาก็ก็แวบไปก็แวบมานะ กินกาแฟไปโตยบรรยากาศก็คือมาก พออยู่ไปได้สักแป๊บนี่ก็คือหมอกมันก็เริ่มเต็มเนาะ เต็มอัตราก็คือมาหันไผเลยอุ๊ยหันตุ๊เจ้าตั้งหลังก็แต่ขอลบหน่อยเถอะ เนี่ยถอยหลังไปก็กลัวจะย่ำใส่ต้นไม้เปิ้นเปิ้นก็บอกว่าห้ามยุบต้นไม้นะใครตีมาก็คือระวังให้ดี จะไปนับได้นับยุบของเปิ้นนะ เนี่ยอันก็ต้นไม้คือสวยมาก หลอดป่าหลอดฟงหลอดไผ่นะ ก็คือขับรถมาก็คือมาพอต้นไม้แต่เนี่ย นี่ก็มีความเป็นจ้องนะคะ จ้องสาวเหนือเนาะ อู้ปะโถควันเต็มมุ่งมุ่งมุ่งพอประมาณไผ ย่ามไปย่ามมาก็ระวังตกหัวเนอะก็อิดขนาดเนาะก็ขอมาแวะกินกาแฟนั่งกินดีๆดักๆนะเอา กินให้มันเย็นอกเย็นใจเนาะแล้วก็สั่งข้าวนะคะกะเพราไข่ดาวมาโอ้นี่ร้อยสิบสี่บาทล้ำบ่ล้ำก็บ่รู้ลองจิ้มหกกันเตอะแต่ก็หน้าตาก็ใช้ได้ไปแล้วเด้อกินล้ำๆเด้อ